เดี๋ยวจะไปตัดใบชะพูก่อนนะคะ แดดออกแล้วเขาก็จะสลบ ใบชะพู ที่ตัดไปวันก่อนก็เริ่มแตกขึ้นมาเต็มเลย เดี๋ยวจะ ตัดมุมนี้นะคะ ตัดแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เนี่ยตัดออกแบบนี้ ตัดพอได้ใช้งานสัก2 วันเราค่อยมาตัดใหม่ เรามีผักสดในสวนไม่เป็นไรเรา ตัดตอนไหนก็ได้นะคะ ก็ ใบใหญ่ๆ งามมากงามจริงๆเลยดูสิ ใบชะพูเรางามมาก วางไว้ตรงนี้ก่อนข้างบนนี้ยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยยังไม่งามนะคะ เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อย ใส่ปุ๋ยอะไรให้เขา ต้นหอมที่ลงไว้วันก่อน เดี๋ยวจะลอง แตกรากออกมาแล้วนะคะรากขาวๆ เนี่ยแตกรากขาวๆออกมาใหม่แล้วก็ เขากำลังแตกยอดนะคะเนี่ยแตกยอดออกมาใหม่